เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าจะวางแผนเก็บ job ยังไงนะครับ ให้ทันคลาสสามนะครับที่กำลังจะเข้านะครับ ประมาณเดือนมีนานะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ
เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า ห้า ปี การันตีด้วยเพจ Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า ห้าหมื่น คน รับเติมเกม rox และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ ไลน์ at PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม
โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะครับ ว่าเราเนี่ยจะมาวางแผนนะครับ การเก็บ job นะครับของเราเนี่ยนะครับ ให้มันถึงเลเวลเจ็ดสิบนะครับ ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันสามารถไปได้เปลี่ยนคลาสสามนะครับ ตอนที่คลาสสามเนี่ยมีการอัปเดตมานะครับ แล้วเราไม่ต้องตามหลังไม่ต้องเล่นตามคนอื่นนะครับ แล้วมาเปลี่ยนคลาสสามทีหลังอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเร่งอัดเลเวล job เนี่ยควรนะครับ อย่างน้อยนะครับ ควรจะมีเลเวลขั้นต่ำนะครับ หรือว่าเลเวล base เนี่ยไปอัดเลเวล base นะครับ ควรจะให้ถึงเลเวลแปดสิบนะครับ โดยประมาณนะครับ หรือว่าบวกลบสามนะครับ อาจจะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ หรือว่าแปดสิบสามเนี่ยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ควรที่จะมาเร่งเก็บ job ได้แล้วนะครับ กับเวลาอีกประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับ อีกสองเดือนที่เหลือเนี่ยนะครับโอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมมีเป็นตารางนะครับ มาให้ดูนะครับว่าตารางอันนี้นะครับ จะบอกว่านะครับ job เนี่ย job กับ base นะครับ ของ monster นะที่เลเวลเท่าไหร่นะครับ monster อย่างทิปบักเนี่ยอ่ะเมลทิปบักเนี่ยได้ base หกสิบนะครับ ได้ job นะครับหนึ่งร้อยนะครับ มันจะมีอยู่ในตารางนี้นะครับ แล้วก็เปิดตารางนี้เนี่ยเทียบให้ดูนะครับ ว่าเราควรที่จะไปเก็บ job ที่ไหนดีนะครับ เพื่อที่จะมันให้เราเนี่ยคำนวณออกมาเป็นต่อตัวนะครับ ที่เราฆ่าได้นะครับ แล้วก็วางแผนต่อเลเวลเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดนะครับ มาถึงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ควรที่จะมีเลเวลนะครับ อย่างน้อยนะครับ อัดเลเวลมานะครับสำหรับคนที่อยู่ในช่วงเลเวลประมาณเจ็ดสิบนะครับ คุณควรที่จะอัดเลเวลมานะครับ เก็บมาให้ถึงเลเวลแปดสิบให้ได้นะครับ หรือว่าขั้นต่ำเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ตัวที่มันจะให้ job ได้ดีนะครับ ก็คือตัว Baphomet Junior นะครับ ที่เลเวลแปดสิบนะครับ เลเวลขั้นต่ำที่มาได้เนี่ยก็คือเลเวลเจ็ดสิบเจ็ดถูกไหม อย่างแรกเนี่ยนะครับ คือมันเป็นมอนขนาดเล็กนะครับ แล้วก็นะครับ มันให้ job ถึงสองร้อยสามสิบสามนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับ เห็นไหมว่า base ที่มันได้เนี่ยก็คือเจ็ดสิบแปดถูกไหมครับ แล้วนะครับ มันได้ job เยอะนะครับ ไอ้ job ที่อยู่ช่วงประมาณเลเวลแปดสิบเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย job ของเราเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณสักห้าสิบห้านะครับ หรือว่า สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบห้าเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในช่วงของเลเวลแปดสิบนะครับ ที่ควรจะ มี job นะครับ อ่าแล้วก็ตัว Baphomet Junior นะครับ สถานที่ปรากฏตัวของมันเนี่ยก็คือไอ map วงกตนะครับของ Mastering นะครับ เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้นะครับได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะพาไปเลยนะครับ ไปเป็นปาร์ตี้นะครับ การเล่นเนี่ยการเก็บ job เนี่ยแนะนำนะครับ ให้ไปเป็นปาร์ตี้นะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราจะได้นะครับก็คือโบนัส EXP ต่อจำนวนสมาชิกในปาร์ตี้นะครับที่มีจำนวนสมาชิกในปาร์ตี้ห้าคนเนี่ยโบนัสเนี่ยมันจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาชีพที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับโบนัสมันจะได้เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเพิ่มปริมาณการเคลียร์มอนของเราด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องเร่งเอา job ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เราอยู่ Baphomet Junior นะครับ จนเราทำ quest board หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ซี แอล ซี นะครับ จนเลเวลเราเนี่ยมันขึ้นไปจนถึงประมาณนะครับเลเวลแปดสิบสี่นะครับ ผมแนะนำนะครับ แปดสิบสี่ หรือบวกลบสามเนี่ย แต่เอาจริงเนี่ยผมแนะนำนะครับให้อยู่จนถึงเลเวลแปดสิบสี่ เลยนะครับ เพราะว่าไอตัวขนาดเล็กเนี่ยมันมันตายง่ายนะครับ อย่างหนึ่งเนี่ยคือมันตายง่ายแล้วก็มันมีปริมาณที่มันเยอะนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มแล้วก็ไล่เก็บกองต่อกองเนี่ยได้มากกว่าขนาดใหญ่นะครับ ตัวต่อไปเนี่ยที่แนะนำนะครับสำหรับคนที่เป็น sniper นะครับ หรือว่าอาชีพที่สามารถตีมอนขนาดกลางนะครับ หรือว่าขนาดเล็กเนี่ยได้เร็วและแรงนะครับ ให้มาฟาร์มที่ Goblin Steam Rider นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Knight นะครับ หรือว่าอาชีพที่ตีมอนขนาดใหญ่แรงเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปตี Bloody Knight นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเคลียร์ monster ตัวไหนนะครับ ได้เร็วนะครับ ได้เร็วมากกว่ากันนะครับ ให้ไปอยู่ที่ตัวนั้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตรงช่วงนี้นะครับ เราจะได้แบบเรียกว่าได้ job เนี่ยเยอะกว่าได้ base ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย base เราเนี่ยมันจะขึ้นช้านะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับในช่วงนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องสน base แล้วนะครับ เราต้องการ job เพื่อที่จะไปเปลี่ยนคลาสสามนะครับ แล้วก็เล่นคลาสสามกันนะครับ ซึ่งเลเวลใน patch นี้เนี่ยมันตันอยู่แค่ที่ เก้าสิบ อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพะวงเรื่องเลเวลแล้วนะครับว่ามันจะน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ หรือว่าเลเวลตามไม่ทันเลเวลโลกหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ผมคิดว่า job คุณเนี่ยน่าจะอยู่ที่สัก ห้าสิบ กว่าได้แล้วนะครับ ห้าสิบห้าถึงหรือเกือบจะ หกสิบ แล้วนะ เพราะว่าเราได้มาแต่ job อย่างเดียวนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำให้มาฟาร์มนะครับ ก็คือนะครับตัวต่อไปนะครับเป็น Zombie Prisoner นะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทุกอาชีพได้เลยนะครับ ก็คือนะครับพระเนี่ยมาฟาร์มได้แน่นอนนะครับ เราตั้งตี้เนี่ยพระหาที่ฟาร์มได้นะครับเอ่อพ่อค้านะครับ หรือว่าแอดเนี่ยทุกคนเนี่ยมาฟาร์มได้หมดเลยนะครับ ตัว Zombie Prisoner เนี่ยมันได้ต่อหนึ่งตัวนะครับ ได้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ แล้วมันมี สาม ตัวนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมก็ฟาร์ม Zombie Prisoner อยู่นะครับ ในช่วงเลเวล แปดสิบหก นะครับ จนถึงอาจจะไปจนถึง แปดสิบเก้า นะครับ จนถึง เก้าสิบ ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ตัวนี้เนี่ยแล้วมันมีตี้นะครับ หรือว่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น wizard นะครับ แล้วอยากจะเคลียร์ให้เร็วกว่านั้นนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยที่จะแนะนำนะครับ ก็เป็น สติงนะครับ สติงเนี่ยถ้าเกิดว่าจะไปฟาร์มได้เนี่ยต้องมีเลเวลอย่างน้อยนะครับ ก็คือ เก้าสิบเอ็ดลบสามนะครับ ก็คือ แปดสิบแปด นะครับ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะเลเวลสูงขึ้นไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไล่เก็บมาแต่ job ใช่ไหมการเก็บเลเวลของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ หรือว่าใครนะครับที่จะไปพลิกแพลงนะครับฟาร์มเดวิลชีนะครับจนตัวเองเนี่ยเลเวลแปดสิบหก แล้วนะครับ ก็จะมาฟาร์มกับ Zombie Prisoner นะครับก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ แต่ในข้อแนะนำเนี่ยช่วงนี้เราควรที่จะเก็บ job ไปนะครับ เปลี่ยนให้ทันคลาสสามในเวลาอีก สอง เดือนที่เหลือนะครับ โอเค ในคลิปนี้เนี่ยก็คงจะจบแค่เท่านี้นะครับ ก็เป็นตารางนะครับที่เอามาบอกกันนะครับว่าตัวไหนนะครับที่มันสามารถฟาร์ม job นะครับให้ได้เยอะนะครับ ได้ job เยอะนะครับ แต่ว่า base เนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ ตรงนี้ต้องทำใจนะครับ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ